หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าบนโลกใบนี้มีน้องหมาอยู่ไม่กี่สายพันธุ์ที่เกิดและเติบโตในไทยจริง ๆ และหนึ่งในนั้นก็คือ หมาไทยหลังอาน เจ้าสี่ขาที่ไม่ใช่แค่ลูกหลานแผ่นดินไทย แต่ยังสะท้อนความเท่ ความนิ่ง และจิตวิญญาณความเป็นไทยแบบเต็มร้อยเลยค่ะ จากหมาบ้านที่เคยวิ่งเล่นตามท้องทุ่งชายหาด วันนี้กลายเป็นซูเปอร์สตาร์โด่งดังไกลถึงต่างแดน โซเชียลทั่วโลกแห่กันโพสต์คลิปหมาไทยหลังอาน พร้อมพูดถึงน้องด้วยความหลงใหลแบบสุดๆ ชาวต่างชาติหลายคนถึงกับบอกว่า นี่มันดูหล่อเหลาราวกับเทพอนูบิสในตำนานอียิปต์เลยทีเดียว พวกเขาไม่ได้คลั่งไคล้แค่รูปลักษณ์ที่สง่างาม แต่ยังทึ่งในความนิ่ง สุขุม และสายตาที่เหมือนรู้เรื่องทุกอย่าง บางคนบอกว่าหมาหลังอานไม่ต้องพูด แค่มองตาคุณก็รู้เลยว่ากำลังคิดอะไรอยู่ ในคลิปไวรัลทั่วโลก เราจะเห็นหมาไทยหลังอานนั่งเฝ้าเจ้าของ หรือคอยจับตาดูทุกอย่างอย่างระมัดระวัง น้องไม่เห่าพร่ำเพรื่อ ไม่ได้ซนจนไร้เหตุผล แต่น้องเลือกที่จะนิ่งเพื่อปกป้องและเฝ้ามอง เหมือนเป็นผู้พิทักษ์สุดคูลที่เงียบงัน ย้อนไปในอดีตสายพันธุ์นี้คือเพื่อนคู่ใจนักล่าสัตว์แถบภาคตะวันออก พวกเขาเดินลุยป่า ฝ่าทุ่ง เคียงข้างคนไทยมานานหลายชั่วอายุคน จนกลายเป็นสายพันธุ์ที่แข็งแกร่ง ว่องไว และโคตรภักดีเลยค่ะ แต่เมื่อโลกหมุนไปข้างหน้าหมาไทยหลังอานก็ก้าวไปไกลกว่าเดิมแล้วค่ะ น้องไม่ได้เป็นแค่หมาบ้านธรรมดาในไทยอีกต่อไป แต่กลายเป็นสุนัขที่ต่างชาติยอมรับและคลั่งไคล้ มีคนเลี้ยงในยุโรป อเมริกา ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย จนกลายเป็นสัญลักษณ์ของความงามแบบไทยที่ไม่ต้องเติมแต่งอะไรเลย จุดเด่นสุดว้าวของหมาไทยหลังอานก็คือ ขนย้อนกลางหลังที่เหมือนสันอานม้า นี่คือลายเซ็นเอกลักษณ์ของสายพันธุ์นี้เลยค่ะ และนี่ไม่ใช่แค่แฟชั่น แต่มันคือสัญลักษณ์ของเลือดนักรบที่ฝังอยู่ในสายเลือดของน้องค่ะ ในขณะที่หมาพันธุ์อื่นอาจจะดูอ่อนโยนหรือน่ารัก หมาไทยหลังอานกลับมีความภูมิใจในตัวเองสูงมาก น้องจะรักคุณถ้าคุณให้เกียรติน้อง และเมื่อคุณได้ใจน้องไปแล้ว คุณจะได้เพื่อนที่ซื่อสัตย์และภักดีจนวันสุดท้ายเลยค่ะ ไม่แปลกใจเลยที่ชาวต่างชาติยกย่องหมาไทยหลังอาน ในฐานะสายพันธุ์ล้ำค่าที่โลกต้องรู้จัก พวกเขาแชร์คลิปและเล่าความรู้สึกว่าหมาพันธุ์นี้ไม่เหมือนใคร บางคนบอกว่าเหมือนจิตวิญญาณนักรบที่อยู่ในร่างหมา ขณะที่บางคนบอกว่าน้องดูไม่เหมือนหมา แต่มันเหมือนมีคนมาสิงอยู่ในร่างหมามากกว่า แถมหน้าตาคล้ายมนุษย์อีกต่างหาก และมีประสบการณ์จากต่างชาติเล่าว่า น้องหมาหันมาคุยกับพวกเขา ราวกับว่าสามารถพูดภาษามนุษย์ได้ยังไงอย่างนั้น พอได้เห็นภาพเหล่านี้แล้ว เราก็อดภูมิใจไม่ได้เลยค่ะ นี่คือสิ่งที่เกิดจากแผ่นดินไทย สิ่งที่อยู่คู่กับเรามานาน วันนี้กำลังก้าวไปเป็นตัวแทนความงาม ความภักดีและความสง่างาม ถ่ายทอดสู่สายตาคนทั่วโลก หมาไทยหลังอานไม่ได้ดังเพราะความแปลก แต่มันดังเพราะความจริง ความจริงที่ว่าความงามแบบไทยไม่ได้อยู่แค่ในวัดหรือวัฒนธรรม แต่มันยังอยู่ในสายตา กิริยาท่าทาง และลมหายใจของสุนัขไทยตัวนี้ด้วยค่ะ มาฟังเสียงชาวต่างชาติดีกว่าค่ะ ที่ไม่ได้มองหมาไทยหลังอานเป็นแค่หมา แต่ยกให้เป็นเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากอารยธรรมโบราณเลยทีเดียว พวกเขาจะมีความคิดเห็นสุดว้าวอย่างไรกับหมาไทยหลังอานไปฟังกันเลยค่ะ คอมเมนต์สุดฮิตจากชาวโลก ท่านแรก ดวงตาฉลาดมากเลยนะ มนุษย์ทุกคนยังไม่มีสายตาที่ดูมีความหมายแบบนี้เลย คอมเมนต์ถัดไป My God สุนัขที่สวยที่สุดในโลก สายพันธุ์นี้คือที่สุดจริง ๆ คอมเมนต์ถัดไป หมาพันธุ์ไทยหลังอานสวยมากเลย เหมือนกับบาเซนจิที่มีความงามแบบเดียวกัน คอมเมนต์ถัดไป มีหมาพันธุ์แบบนี้ด้วยนะ มันคือหมาฟาโรห์และนี่คือหมาไทยหลังอาน พันธุ์เก่าแก่และบริสุทธิ์ ฉลาดสุดๆ มันคือตำนานเลย มาต่อที่ท่านนี้ เหลือเชื่อมาก นี่คือหมาฟาโรห์ชัดๆ ในภาพวาดบนกำแพงพีระมิดก็มีหมาแบบนี้ คุณรู้ไหมว่าคุณมีสมบัติล้ำค่าอยู่ด้วย คอมเมนต์ถัดไป My God เป็นสายพันธุ์ที่หายากและสวยมากๆเลย หมาคานิคอโซของฉันก็สีเดียวกัน ตาแบบเดียวกันเลย ส่วนท่านนี้มาฟิลอนูบิสจัดเต็ม มันดูเหมือนกำลังเฝ้าประตูโลกหลังความตายอยู่เลย ส่วนท่านนี้เป็นสายพันธุ์ที่ไม่เหมือนใคร เหมือนลูกผสมระหว่างหมากับมนุษย์ ใบหน้าก็คล้ายคน ส่วนท่านนี้ตะลึง มันดูเหมือนอดูบิส สุนัขที่หาคู่เทียบไม่ได้จริง ๆ ฉันไม่เคยเห็นหลังอานแบบนี้มาก่อน ปกติใบหูหมาพวกนี้มันจะลู่ๆ ไม่ได้ตั้งแบบนี้ ท่านนี้พูดถึงความสง่างาม แค่นี้ก็หล่อกินขาดแล้ว และเขาเองก็ดูรู้ตัวด้วยว่าตัวเองหล่อ ก็เลยนั่งอย่างภาคภูมิและสง่างามสุดๆ บางคนบอกงดงามมาก เหมือนกับเทพอพอลโลเลย ส่วนท่านนี้เป็นความงามที่เหลือเชื่อจริง ๆ มองแล้วละสายตาไม่ได้เลย คอมเมนต์ถัดไป My God ความสง่างามและสายตาแบบนี้ ฉันตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็นเลย ส่วนท่านนี้เหมือนกับรูปปั้น เป็นสุนัขที่สง่างาม หล่อมากจริง ๆ ส่วนท่านนี้เคยเห็นตัวจริง เคยเห็นหมาสายพันธุ์นี้ตัวจริงครั้งหนึ่ง มันเหมือนภาพลวงตาที่ไม่จริง สวยมากจริง ๆ ท่านนี้ตั้งข้อสงสัย หมาตัวนี้ต้องมีเชื้อสายชั้นสูงแน่ 100%หล่อมาก มาต่อที่ท่านนี้ หล่อมากเลย ฉันนึกว่ามันเป็นประติมากรรมในตอนแรก เพราะมันนั่งนิ่งเป๊ะมาก ส่วนท่านนี้ ว้าว มันเป็นหมาที่สวยงามมาก ฉันไม่เคยเจอหมาแบบนี้มาก่อน ใบหน้ามันดูฉลาดกว่าคนบางคนซะอีก ท่านนี้บรรยายครบเครื่อง ความสง่างามแบบผู้ดีในทุกท่วงทา แม้แต่สายตา หวังว่ามันจะถูกเลี้ยงมาดีนะ น่าประทับใจจริง ๆ ส่วนท่านนี้พูดถึงเสียง โห เสียงของหมาตัวนี้มันทุ้มลึกกว่าผู้ชาย 90%ที่ฉันรู้จักซะอีก หล่อมาก ส่วนท่านนี้ นี่คือหมาที่หล่อที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นในชีวิตเลยจริง ๆ ท่านนี้แซวหมาตัวนี้ ในสายตาของเขาดูฉลาดมากนะ เหมือนกำลังกระพริบตาแล้วบอกว่า เธอเข้าใจที่ฉันพูดใช่ไหม ส่วนท่านนี้บอกว่า ตอนที่คุณหัวเราะเยาะเขาแล้วเขามองคุณด้วยสายตาขุ่นเคืองแบบนั้น คงจะบอกว่ามันมีอะไรน่าขำงั้นหรอ แชร์ประสบการณ์ ฉันเคยเลี้ยงหมาไทยหลังอานมาก่อน พวกเขาเป็นหมาที่ฉลาดและรักอิสระมาก มาต่อที่ท่านนี้ ใครจะไม่ผูกพันกับสิ่งมีชีวิตแสนสวยงามแบบนี้ได้ พวกมันเป็นของขวัญจากสวรรค์ ฉันรักพวกมัน คอมเมนต์ข้อนี้ หมาตัวนี้ควรชื่ออนูบิส รูปลักษณ์โคตรสุดยอด ส่วนท่านนี้ พวกเขาพยายามพูดมากเพื่อจะสื่อสารสิ่งที่ต้องการจริงๆ คอมเมนต์นี้แซวสุดฮา อีกนิดเดียว เขาต้องท่องคาถาอียิปต์โบราณเพื่อเปิดประตูไปสู่อีกโลกได้แล้ว ส่วนท่านนี้ เขาหล่อมากเลยนะ ฉันนึกว่าเขาเป็นรูปจักสักในตอนแรกเพราะมันนั่งนิ่งมาก นี่คือหมาที่หล่อที่สุดเท่าที่เคยเห็นในชีวิตเลยจริงๆ ส่วนท่านนี้ เอาจริงๆนะ เขาถามคุณอย่างสุภาพมากเลยนะ หมาตัวนี้มีมารยาทจริงๆ บางคนบอกนี่ไม่ใช่หมา แต่มันคือซูผู้พิทักษ์ประตู ผู้พิทักษ์ประตูนั้นก็คือปีศาจจาก Ghostbuster ในเกมนะคะ คอมเมนต์ถัดไป เสียงเพราะมาก ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามีสายพันธุ์ไทยหลังอานด้วย ฉันชอบมาก คอมเมนต์ถัดไป เทพอนูบิสกำลังคุยกับคุณแล้ว คุณต้องเชื่อฟังนะ มาต่อที่ท่านนี้ ช่างเป็นรูปลักษณ์ที่แปลกใหม่ เขาดูเหมือนกับเทพพระเจ้าอนูบิสของอียิปต์เลย มีคนมาตอบว่า สุนัขไทยหลังอานถือเป็นสายพันธุ์โบราณ และสายพันธุ์โบราณอื่นๆ ก็มีลักษณะคล้ายกัน ท่านนี้มีประสบการณ์เดียวกัน ฉันมีสุนัขไทยหลังอานสองตัว และพวกเขาก็คุยกับฉันแบบนี้เลย คอมเมนต์ก็มีประมาณนี้นะคะ เกิดใหม่ทั้งทีกลายเป็นหมาไทยหลังอานซะงั้น คุณผู้ชมมีความคิดเห็นสุดปังอย่างไรคอมเมนต์พูดคุยกันที่ด้านล่างด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ